นะครับนี่ ส่วนพูนๆพุ่นละ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ มาโซโล่กันรอบดึกๆนะครับพี่น้องหาแนวกิน หาแนวกินหาแนวเกลี่ยหาแนวเห็ดนะครับพี่น้อง ก็ตามคลิปเลยนะครับเห็ดบางอย่างเลย วิธีเห็ดส้มหมูเนี่ยส้มหมูส้มเนื้อ เห็ดบางอย่างนะครับพี่น้อง สั่นพี่น้องเลยสั่นสั่นสั่นนี่ <coughs> อ่ะกราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้ อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel อยู่กับช่องแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel <coughs> คือเก่านะครับพี่น้องนี่ มากับ ผมส่งไม้นะครับพี่น้องไปตัดผมไม้เป็นบ้านไรไปตัดมาอยากได้เห็นจะเห็นผมสั่นมาสั่นอ้าว กะตัดให้สั่นซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเลย วันนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะครับพี่น้องบ่กันหลายเลย วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดนะครับมาเฮ็ดแนวกินมาเฮ็ดของมันแซ่บๆนะครับสไตล์อีสานด้วยเก่านะครับพี่น้อง วันนี้มีวัตถุดิบมาเตรียมมากอะเรียบร้อยนะครับพี่น้องเตรียมมาพร้อมแล้ว <coughs> นะครับวันนี้สำหรับคลิปมื้อนี้ของเรา เด็กนะครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งจากนาฬิกาเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็จะประมาณสัก อาจจะสองทุ่มครึ่งเลยนะครับพี่น้องเลย แต่ยังไม่ได้เริ่มเฮ็ดอยู่ไปตลาดเพิ่งมานะครับพอดีไปซื้อหมูมา ว่าจะไม่เฮ็ดเป็นส้มหมูนะครับพี่น้องนี่มาบ่ว่าอะไรมาเบิ่งวัตถุดิบหลักๆกันเลยนะครับพี่น้องมานะครับพี่น้องเลยนี่ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูบดนะครับหรือหมูสับนะครับพี่น้องเลย แล้วก็นี่เลยข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวหนึ่ง ของเราไปล้างมันบ่มีอย่างเขานะครับพี่น้องอ่านี่ นะครับสำหรับหมูนี่ก็ครึ่งกิโลนะครับพี่น้องข้าวเหนียวก็จะใส่ประมาณนึงนิดๆหน่อยๆนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นเกลือนะครับพี่น้อง เกลือเกลือเม็ดเกลือแกงของเรานะครับพี่น้องนี่เตรียมมาเลยนะครับไปใส่ <coughs> แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับนี่ขาดไม่ได้เลยผงนัวชัวร์แน่นอนนะครับเมนูใดก็ได้การ นะผมว่าหลาย นี่กระเทียมพี่น้องเจียกระเทียมก่อน อืมนะครับ วันนี้แซ่บพ่อบ้านอินดี้จะห่อแบบเป็นใบตองนะครับพี่น้องเลย นี่ลองห่อแบบใบตองนี่มีน้ำมานี่มานำ เด็กๆแบบนี้ <coughs> จัดไป อืม ผู้ใดมีเคล็ดลับในการปอกกระเทียมดีๆก็แนะนำมาได้นะครับพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้เราก็จะปอกแบบธรรมดานะครับ นี่ ลืมเกินไปนะครับพี่น้องกระเทียมนี่เห็น นี่จุกสวยๆแบบนี้มาสวยๆแบบนี้ <coughs> จาก ราศีสไลด์นะครับพี่น้องจากศรีสะเกษเลยนะครับพี่น้องเลยพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมาหยามเพิ่นเลยมาฝากนะครับ เอากันมาปอกปอกกระเทียมนะครับพี่น้อง แกะใส่ถาดก่อน ขั้นแรกเลย แกะใส่ถาดห้องแบบนี้นะ เห็นเขาเจ้าว่าแบบยังไงล่ะ เอาไปเขย่าว่าซั่นในถ้วยมันสิ มันที่ออกว่าซั่นกีบมันจะหลุดออกนะเดี๋ยวลองเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย กระเทียมกับกีบงามนะครับพี่น้องเห็นไหม กีบงามๆสวยๆเลย กระดก อืม คลิปนี้เป็น อี พี เฮ็ดอาหารนะครับพี่น้องก็จะบ่ค่อยได้พ้อหน้ากันปานใด อ่ะเพราะว่ากันนะครับพี่น้อง คุณอาจจะไปฮอด อี พี ที่ มันสุกเป็นส้มเรียบร้อยแล้วแซมพ่อบ้านอินดี้จะมานั่งกินสู่พี่น้องเบิ่งนะครับการตกพริกหน่วย แซ่บๆนะครับพี่น้อง ยามเดือดจังซี่ก็ใบตองเดี๋ยวมานึ่งนี่พี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวมานึ่งไว้ บ่ได้เก็บตากแดดตั้งแต่เว้นเพราะบ่ก็บ่คิดว่าสิได้มาเฮ็ดคลิปนี้นะครับพี่น้องเอ้ยก็กะบ่ได้ว่าถ่ายคลิปดอก แล้วก็บ่กะว่าสิได้เฮ็ดส้ม พอดีไปตลาดแล้วขึ้นอ้อคิดพ้อไปอยู่บ้านข้าวเจ้าเบิดเหลือแต่ข้าวเหนียวก็เลยว่าหาเมนูแนวมาเฮ็ดไปกินกับข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง
ใบตองนะครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ตัดตากแดดไว้ก็
ตัดมาใส่ซึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องนี่อีกหนึ่งเคล็ดลับในการห่อส้มห่อใบตองเพื่อบ่ให้มันแตกนะครับพี่น้องส้มหมูส้มเนื้อนี่ต้องเน้นกระเทียมนะครับพี่น้องมันยังสุดยอด แห้งใส่กระเทียมหลายแห้งแซ่บใส่หลายแซ่บหลายกระเทียมเนี่ย วิธีการเฮ็ดส้มก็บ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้องบ่มีหยังยากมากมายเลยก็วัตถุดิบมีซ้ำเห็นนะครับที่แซมพ่อบ้านอินดี้เบิ่ง สูตรนี้ก็ได้จากแม่มานะครับสูตรนี้ ง่ายๆ มันอยู่ที่เฮาปรุงนะครับเฮาใส่เกลือเฮาใส่ชูรสลงไปมันซีมันนัวบ่มันได้การบ่ถ้าบ่นัว อืมมันก็สิบ่เป็นส้มนะครับมันน่าจะมันอาจจะเสีย แต่ถ้าเข้มเกินไปมันก็บ่แซ่บนะครับเวลาเฮาเอามาปิ้งมาย่างมาทอดจังซี่มันสิเข้มเกินไปนะครับพี่น้องว่าแซ่บมันต้องแบบให้รสชาติมือเฮาเนี่ยมันต้องได้แบบ ได้ความนัวความแซ่บตั้งแต่ตอนเฮาคั่นแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย เฟรนดาดิง กลับมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ กระเทียมที่เราแกะกีบไปเรียบร้อยใส่ลงไปในถ้วย แกะข้าวจังหน่อยพี่น้องเลย สูตรนี้ขอมิกซ์สักหน่อยนะครับ อ่าพี่น้อง <coughs> นี่สูตรนี้ ดีเป็นดี บาดใจบาดคอได้จริงๆนะครับพี่น้องไปบอกกระเทียมต่อครับ สวยเลยนะแต่ กระเทียมมันใหม่อยู่ มันนี่มันไม่ได้แห้งคักปานใดนะครับพี่น้อง แต่ความหอมเนี่ยโอ้ได้การได้แหละมาใส่กับส้มเขานี่โอ้ ได้การ เลิศเลยเลยเลยพี่น้องเอ้ยเลิศเลยแหละ รีบเริ่มพันกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องก็จะไม่ค่อยได้เห็นหน้า กับแซมพ่อบ้านอินดี้สักเท่าไหร่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปผ้าเฮ็ดกินนะครับพี่น้องคลิปทำกินนะครับ คลิปเมนูอาหาร เมนูอาหารเมนูแซ่บๆส้มนะครับบางคนอาจจะมากินส้มได้ส้มหมูทอด อืมส้มเนื้อทอดหรือว่าเนี่ยประมาณนี้พี่น้องเลยผมก็เป็นคนหนึ่งมักคือกันครับ ก็เฮ็ดเอง ไปตลาดเห็นก็ซื้อนะครับพี่น้อง แต่ก็ ถ้าว่างๆก็เฮ็ดกินเองนะครับคือมื้อนี้ว่าง ได้หมูสับมากก็เลยฮะได้หมูบดมากนะจัดการกันนะ มาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับที่เรียกกาไปถ่ายในสวน มันแสงบ่พอ ความสว่างบ่พอก็เลยมานั่งใน เหลือมองในครัวเลยครับพี่น้องมองเห็นแนวอย่างนั่งกินเนี่ย มันสิแกงแน่หน่อย โอเคนะครับพี่น้องนี่กระเทียมกระตำเพราะหยาบๆนะครับพี่น้องไปพี่น้องไปเอากระเทียมไปคั่นหมูไปคั่นส้มแล้วก็มาห่อกันเลยนะครับพี่น้องไปครับ <coughs> มานะครับพี่น้องเลย ในเวลาเริ่มทำการ คั่นส้มของเรานะครับพี่น้องวัตถุดิบกับ นี่แหละครับง่ายๆเลยตามสไตล์ของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องไอ้มีหมูนะครับ หมูเครื่องกิโลนะครับพี่น้อง ก็มีผงนัวนะครับ แล้วก็เกลือนะครับพี่น้องเกลือแกงของเราเนี่ยแหละเกลือแกงนะครับพี่น้องนี่ เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวหนึ่งของเราแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้มัน เบิดอย่างเบิดเนื้อของข้าวเหนียวนะครับแล้วก็นี่ กระเทียมนะครับตำพอหยาบๆนะครับพี่น้อง กระเทียมเขาก็ได้แกะได้ทำการเอาไปตำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเอ้ย อืมมามาปรุงส่วนผสมเลยนะครับพี่น้องเอาก็ลืมไปที่เด็ดนี่ก็คือใบตองที่เราไปหนึ่งมากนะครับคือเรา เฮ็ดคลิปนี้ก็ ตอนนี้เวลานี่ก็สามทุ่มนะครับพี่น้องนี่ สามทุ่มตรงพอดีนะครับสามทุ่มตรง เดือกแหละล่ะใส่เกลือเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เกลือนี่ผมก็จะใส่ นี่ครับ ใส่เกลือเลยหนึ่งช้อนนะครับ บอๆไปก่อน สักหนึ่งช้อนครึ่งนะครับพี่น้องนี่บอๆเลย เกลือ ก็เพิ่งไปโลนหลายนะครับพี่น้อง ปรุงทุกอย่างให้มันพอประมาณ ผงนัวนะครับนี่ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยครับพี่น้องบ้านข่อยบ่ใส่แต่มาเขา คำนี้บ่ได้ออกจากปากแซมมาบ้านดีๆมาโดนเติมแล้วนะครับพี่น้องเลย อืม แล้วก็นี่ครับ ข้าวเหนียวใส่เลย เอาสมซื้อ มันเหนียวบอกพี่น้อง เอาครับไปหาเฟรมกล่อง แล้วก็นี่ครับกระเทียมใส่หลายแห้งดีครับพี่น้องมันจะได้หอมๆสมเฮาจะแบบว่าออกมาแบบ เป็นจะกินเป็นจะแซ่บนะครับพี่น้อง นี่ แค่ไงจะดูนิดหน่อยนะครับพี่น้องคลิปนี้ แต่ว่าเศร้าเข้ากันนะครับพี่น้องคั่นเข้ากันเลยคั่นจนมันเหนียวเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เห็นบ่นี่ นั่งคั่นนั่นกันสีเลยพี่น้อง เห็นเดียวเห็นเห็นบ่ ลองขยับเฟรมกล่องมาขึ้นหน่อยก่อน นี่สิเห็นน้ำกันนะครับ นี่โชว์กระเทียมเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อย มาพี่น้องเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับพี่น้องเลยนี่ เดี๋ยวถอยเฟรมกันหน่อย มาเห็นกัน อ่ะพี่น้องเลย เรียบร้อยนะครับ คั่นเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่เห็นเบิ่งเห็นบ่ เลยนะครับ หอม หอม นัวตั้งแต่คั่นนะครับพี่น้องเลยนัวพอดี บ่ถึงขั้นแบบเข้มปีดปาดนะครับพี่น้องอ่ะ แซ่บประมาณนี้ดีขอไป ทำความสะอาดล้างไม้ล้างมือจักนิดจักหน่อยนะครับพี่น้องเลย ทำอาหารก็ต้องมีความ สะอาดเล็กน้อยนะครับ พี่น้อง เฮาก็ได้เตรียมเครื่องทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องจะเป็นหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะครับที่เฮาได้ล้างเรียบร้อยแล้วก็ เป็นกระเทียมที่เฮาแกะแล้วเฮาไปตำเรียบร้อยนะครับพี่น้องเฮาก็เดี๋ยวมาคั่นกับหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ พร้อมที่จะห่อนะครับเห็นบ่สีมันก็จะสีมันก็จะเปลี่ยนไปจากที่แรกนะครับนี่คือเครื่องมันถึงเครื่องมันพอมันก็ จะพร้อมสุกพร้อมที่จะเป็นส้มให้เฮากินนะครับพี่น้องมาขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการห่อแล้วก็จะ แพ็คใส่ในกล่องแล้วก็ไปเก็บไว้ถ้ากินนะครับพี่น้องจะมาพ้อคลิปกันที่เห็นหน้ากัน เต็มๆเป็นคลิปเต็มครับ ยามส้มมันสุกนะครับพี่น้องส้มมันสุกส้มมันเป็นแล้วเราค่อยมาพ้อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาห่อส้มกันนะครับพี่น้องกับแซมพ่อบ้านอินดี้จัดไปครับ เห็นบ่พี่น้องเลย ตามนั้นเลยนะครับพี่น้อง เรื่องผงนัวเรื่องเกลือเข้ากับใส่ตามที่พ่อบ้านใส่นะพี่น้องเลยจะไปใส่หลาย ผมก็ไปเก็บเลยนะครับ เพื่อพื้นที่บริเกะกะครับพี่น้องเลยมา มาห่อกันโหลด มันก็ซ้อนเดียวพอ นิดหน่อย ห่อแรกๆอาจจะบ่งามนะครับพี่น้อง ห่อหลังๆแห้งบ่งามเป็นไง เป็นไงพี่น้อง ห่อส้มห่อส้มห่อส้มของแซมพ่อบ้านอินดี้ ใครได้กินนี่คือแม่บอกเลยว่าคุ้มนะครับห่อหนึ่งเนี่ย แบบห่อเบลเลอร์บัตเตอร์ห่อบักใหญ่เลยล่ะพี่น้องไง นะครับนี่ ส่วนพูนๆพุ่นละ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ มาโซโล่กันรอบดึกๆนะครับพี่น้อง หาแนวกิน หาแนวกินหาแนวเกะหาแนวเห็ดนะครับพี่น้อง ก็ตามคลิปเลยนะครับเฮ็ดบ่ยากเลย วิธีเฮ็ดส้มหมูเนี่ยส้มหมูส้มเนื้อ เฮ็ดบ่ยากนะครับพี่น้อง ขอผสมกับน้ำชมพู่สแลนดาดิงนิดหน่อยพี่น้อง ดื่มง่าย อืม นี่หลายๆของอื่นพี่น้อง อืม เนี่ยกินได้เลยเนี่ยเนี่ย เห็นป่ะ ทานแล้วกินได้เลยส่วนเนี่ย สั้นแบบ เกลือถึง เกลือชูรสเข้าหมักแบบมันมันได้นะพี่น้องท่านหมักมันได้มันได้เว้ย กินได้เลย นะครับ นี่เห็นไหมกับพับคือข้าวต้มมัดพี่น้อง พับหัวพับท้ายเด้อ หักยาก หักสองถบนะครับพี่น้องนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นห่อแบบนี้ ผมงานเหมือนยาบากันเด้อพี่น้องเลย คิดว่าข่อยเฮ็ดข้าวต้มมัดนะ พี่ว่าพ่อบ้านจะคือห่อขี้ลายแท้ แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพนะครับพี่น้องอยู่ในห่ออยู่ในห่อ อยู่ในห่อของเรา ห่อหน่อยๆห่อละห่อละเจ็ดบาท จะหาก็ว่าหาจะสิบก็ว่าสิบนะครับพี่น้องห่อละเจ็ดบาทว่าซั่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็โอเคนะครับเนี่ยห่อส้มเฮาก็สิใส่กล่องไปที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็ คันคือจะเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับตามสูตรของแซมพ่อบ้านอินดี้ คือ ท่านผู้ชมพี่น้อง หมู่เจ้ามีสูตรใดเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดแบบสไตล์หมู่เจ้าอยู่แล้วก็เฮ็ดเลยนะครับพี่น้องมันเป็นอย่างที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดกินเองมันมันได้หลายกว่าเฮาไปซื้อเขาเจ้าแบบเฮ็ดมานำตลาดนะครับบางเทื่อก็ คือว่าล่ะครับพี่น้อง เวลาเฮ็ดมันก็นี่แหละมันก็เสียเวลาจังซี่ล่ะพี่น้องมันก็เสียเวลาเติบนึงเด้ หาสิได้ ส้มเนื้อส้มหมูมาแต่ละอัน อืมก็ให้เขาเจ้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ฝากถึง ก็อย่าใส่ใบตองหลายอืม นี่ครับนี่ <coughs> คลิปนี้ อี พี นี้แซมพ่อบ้านอินดี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องนี่ก็ได้เด็กเติบนะครับพี่น้องเกือบสี่ทุ่มนะครับเฮาก็ได้ห่อส้มหมูนะครับพี่น้องนี่ห่อแบบ สไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับคนบ่เคยห่อใบตองงามจ้าเทื่อนะครับพี่น้องอีหลีเป็นแบบคนแบบประดิษฐ์ประดอยบ่ค่อยเก่งปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่าใจรักเด้ในการทำอาหารนะครับนี่ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายคือเก่านะครับพี่น้องมา ได้วัตถุดิบมาได้หมูสับหมูบดมานะครับพอดีก็ ลืมไปว่าอยู่ในบ้านข้าวเจ้าเฮามันเบิดนะครับก็เหลือแต่ข้าวเหนียวก็เลยว่าไม่เฮ็ดเมนูไว้กินกับข้าวเหนียวนะครับพี่น้องก็เป็นเมนูเนี่ยเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มหมูนะครับ ไว้กิน กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับจะทอดกินได้กินดิบๆกับบักพริกก็ได้นะครับเดี๋ยวไปพ้อกันคลิป อี พี เต็มๆหลังจากที่เฮาเฮ็ดส้มนี่มันเป็นเรียบร้อยนะครับ กินกับพริกหน่วยโอ้ยแซ่บครับพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปกับเป็กนี้นะครับพี่น้อง ให้มันเบิดหรอบ่ฮะ อ๋อย่างอยู่อ่าเบิด <coughs> Welcome drink นะครับพี่น้องไปละสำหรับคลิปนี้ ห่อส้มให้มันแล้วแล้วครับไปหาอาบน้ำนอนนะครับพี่น้องบ๊ายบายฝันดีครับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel ไปครับ